ลิเวอร์พูล สโมสรขวัญใจมหาชนออกแถลงการณ์กรณีที่ช่วงครึ่งแรกลิเวอร์พูลน่าจะออกนำก่อนจากจังหวะที่ โมซาลาห์ไหลบอลให้หลุยส์ ดิอาซปรีเข้าสับไกซึ่งไม่น่าจะล้ำหน้า แต่ VAR กลับชี้ว่าเป็นลูกล้ำหน้าอย่างน่ากังขา ขณะที่บรรดานักวิเคราะห์เกมลูกหนังจำนวนมากลงความเห็นในทิศทางเดียวกันว่าประตูของสตาร์ทีมชาติโคลอมเบีย ไม่สมควรถูกโมฆะหลังจบแมตช์ดังกล่าว PGMOL แถลงยอมรับว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นจริง พร้อมอ้างว่าเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ ซึ่งก็คือทีมงานผู้ตัดสินในเกมระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูล แถลงการณ์ของ เดอะเรดระบุว่าเรายอมรับว่าผู้ตัดสินทุกคนทำงานภายใต้แรงกดดัน แต่แรงกดดันเหล่านั้นควรจะได้รับการบรรเทาจากระบบ VAR ไม่ใช่ทำให้มันเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าพอใจที่พวกเขาใช้เวลาไม่มากพอเพื่อให้มีการตัดสินที่ถูกต้อง และไม่มีการเข้ามาแทรกแซงภายหลังอีกด้วย ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นได้รับการจัดอยู่ในประเภท ข้อผิดพลาดร้ายแรงของมนุษย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เช่นกัน โดยทุกๆ ผลการตัดสินควรได้รับการตรวจสอบด้วยความโปร่งใสที่สุด สิ่งนี้มีความสำคัญต่อความน่าเชื่อถือของการตัดสินในอนาคต เพราะทุกๆ สโมสรควรเรียนรู้จากสิ่งนี้ และนำมาใช้เพื่อพัฒนาและปรับปรุง เพื่อให้แน่ใจว่าสถานการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกครั้ง สำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ